การที่เราได้พบใครสักคนโดยบังเอิญ และไม่เคยรู้จักกันมาก่อน คนสองคนผูกพันและสานต่อมิตรภาพต่อกันและกันอย่างลงตัว สิ่งเหล่านี้เราจะเรียกว่าความบังเอิญหรือว่าพรหมลิขิตดีนะ
ความรักของผม บางทีมันก็มาแบบไม่รู้ตัว ผมไม่ได้นิยามมันมากนัก นอกจากความสุขที่ผมได้รับก็เท่านั้น ถ้าพรหมจะลิขิต ให้มีใครสักคนเดินเข้ามาในชีวิตผมแล้วก็ ผมจะเก็บรักษามันไว้ให้ดีที่สุด ผมชอบมองอะไรที่กว้างๆ แบบเนี้ยได้ไอเดียดี ดูแลวผ่อนคลายดีครับ
ฮานอยไม่เคยรู้สึกว่าตัวเอง ได้มองเห็นอะไรเต็มตาแล้วก็ดูมีความหวังแบบนี้มาก่อนเลย
ทำไมล่ะ
ชีวิตที่ถูกตีกรอบให้แคบมั้งคะ โดยเฉพาะ อาชีพที่ฉันทำอาชีพผู้หญิงกลางคืน ไม่มีทางได้เห็นแสงสว่างที่สวยงามแบบนี้หรอกค่ะ
คุณอย่าคิดอย่างนั้นสิครับ ตอนนี้ ผมจะเปิดโลกทัศน์ให้คุณเอง
ขอบคุณค่ะ
คุณมองบนท้องฟ้าสิครับ มองไปให้ไกลๆ ชีวิตของเราก็เป็นแบบนั้น ยังมีอะไรค้นหาอีกครับ
นัดคะ
ครับ
ทำไมคุณพาฉันมาที่นี่ ที่ที่สวยงามแล้วก็ดูอบอุ่น
คือผมอยากให้คุณมีความสุขครับ
บางทีฉันอาจจะออกจากงานที่ฉันทำ
ทำไมครับ
คุณลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้าสิคะ
ทำไมเหรอ
ก็คุณเคยบอกฉันเองไม่ใช่เหรอว่า คนเราอะต้องมองไปให้ไกล แล้วก็ยังมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะ
หมายถึง คุณจะเลิกร้องเพลง
ค่ะ มันไม่ใช่ชีวิตของฉัน
อ้าว แล้วชีวิตของคุณล่ะคืออะไร
ความอิสระ แล้วก็ความรัก